สวัสดีจ้า เสร็จแล้วนะคะ กางเกงที่เอามาทำเอวสามสิบสองให้มันเหลือเอวยี่สิบหก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ราคางานแก้ก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่ความยากง่ายของกางเกง กางเกงตัวนี้จะเอาเข้าเฉพาะ เอวกับส่วนสะโพก ขาไม่ต้องไปยุ่ง เพราะว่าลูกค้าบอกไม่ให้ทำตรงขา ขาพอดีหมดแล้วเหลือแต่ช่วงเอวกับช่วงสะโพก ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ อันนี้ข้างหน้าค่ะ ถ้าทำตามที่เราลงคลิปให้ดูก็จะได้ ก็จะไม่เสียทรงนะคะ ก็ถือว่าโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ